เอาเลยครับผมก็สวัสดีชาวมือแดงทั้งหลายด้วยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ mod ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่านั่นแหละครับ ก็ผมลืม mod <laughs> เอาเป็นว่าช่างมาแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวโอเค วันนี้เนี่ยจะมาแนะนำ mod ครับเป็น mod ที่สามารถที่เราจะขึ้นจุดแอนิเมชันของ NPC ได้นะครับ ก็เหมือนแบบ NPC ทำอะไรตรงนั้นเราก็จะสามารถทำอะไรตรงนั้นได้นะครับ อย่างเช่นตำรวจมอลลี่เนี่ยมันเคยสูบบุหรี่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็เดินมาแถวๆนี้มันจะขึ้นมุมขวาล่างนะครับ ให้เรากด E นะครับ เราก็จะทำเหมือนเชฟมอลลี่นะครับนะฮะเชฟมอลลี่นะครับ เราก็จะสามารถใช้ท่าทางเขาได้นะครับ ก็เดี๋ยวดูครับมันมีอีกเยอะนะครับ อันนี้ก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคนที่แบบนะคอยมาพิงดูพวกเล่นไพ่นะครับเคยเห็นป่ะแบบเวลาเล่นโป๊กเกอร์แล้วก็มีคนมาพิงดูเราก็จะสามารถพิงมาได้นะครับ ไม่ต้องกด rampage ให้เสียเวลานะครับ ถ้าจะออกก็กด F อ้าว F เลยเลยวะเนี่ยอ้าวไม่ออกก็วัดออกสิเบือกอ้าวไม่ออกไอสัตว์โถเว้ยมันไม่ออกก็ต้องกดอันนี้ stop playing โอเค ถ้าไม่ออกก็กดใน rampage ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าทำอะไรได้อีก อันนี้ก็ทำได้นะครับ clean table ก็ทำได้นะครับ clean table ก็ทำได้ แล้วก็ sit ลองดูดิ ถ้ามันนั่งมันทำได้ป่าวะ อุ้ยทำได้ด้วยนะครับ เราสามารถนั่งที่บาร์ได้ด้วยนะครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด โอเค โอเค ออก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  ปกติตรงนี้นั่งไม่ได้นะครับ โอเค เรามาทำอย่างอื่นอีก ทำยังไงอีก เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ลองกดนี่ดู ได้หรือเปล่า เอาทำสิ มายืนเท้าเอว <laughs> เฮ้ย อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยืนเท้าเอว โถ่เว้ย มีที่ไหนอีกวะเนี่ย เราจะเดินเล่นๆนะครับ มันจะมีทุกจุดนะครับ มีทุกจุดที่พอเป็นไปได้นะครับ มันก็พอมีบ้างแหละนะครับ แต่ไม่ได้มีแบบเยอะขนาดเวอร์แบบทุกจุดนะครับ มันก็จะมีแบบมันจะสุ่มแอนิเมชันนะครับ ว่าตรงไหนมันจะเกิดตรงไหนเนี่ย โอเค เดี๋ยวลองไปที่อื่นดูครับ ลองไปนอกบาร์ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวไปเดินชนเขามาเลย อ้าวมันก็รีบเข้ามาดิ เรามาตรงนี้แถวๆนี้ดู แถวๆนี้มีให้นั่งนะครับ เดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อน sit on the league เฮ้ย นั่งตรงมุมหมอเฮ้ย นั่งมุมได้ด้วยครับ โอ้โห สุดยอด เป็นไง เท่เลยนะครับ โอ้ เราสามารถนั่งที่มุมได้ด้วยนะครับ โอเค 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 เวลาลุกขึ้นก็ลุกเหมือนมีแอนิเมชันเลยนะครับ แบบเราสามารถนั่งได้ทุกที่เลยนะ สวยครับผม แล้วไงต่อครับ จากนั้นมีที่นั่งตรงนี้ด้วย โอเค เรามาดูนั่งกันตรงนี้นะครับ ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ มีแอนิเมชันสดมีแอนิเมชันเพิ่มเติมหรือเปล่าวะ อุ้ยมีด้วยนะครับโอ้โหมีการควักบุหรี่ขึ้นมาสูบนะครับ โอ้โหเท่จัดยังไงต่อครับมีสูบบุหรี่ไหมหรือเอาบุหรี่มานั่งดูสองทีโอ้โหดมก่อน หอมดีนี่มันกัญชาชะมัด <laughs> กัญชาเฉยเลย อ่ะยังไงต่อครับ ควักมาขีดจึ๊บ แล้วก็เฮ้ยอย่าบังเฟรมดิ โอเคควักบุหรี่มาสูบนะครับ เดี๋ยวสังเกตดูนะครับสังเกตจากเชฟมอลลี่นะครับ Sheriff มอลลี่นะครับเราสามารถที่จะไปยืนอย่างนั้นได้นะครับเนี่ยเราจะไปยืนอย่างนี้ได้นะครับ โอ้แต่ Sheriff อะไรเนี่ยนายอำเภอ ทำไมไม่ให้ผมได้เกิดก่อนล่ะโอ้อาจจะดูลุงหน่วงสักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเผลอไปปรับภาพยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตรงมีตรงไหนอีกนะครับ มันก็น่าจะมีเยอะแยะแหละนะครับมันจะมีได้เท่าที่มีนะครับมันจะไม่ได้มีตลอดนะมันจะมีแต่จุดสำคัญนะจุดที่แบบ NPC เขาทำกันนะน่าจะอย่างประมาณอย่างนั้นนะครับลองดูตัวนี้ที่มีหรือเปล่าอ๋อตัวนี้ก็มีนี่ไง ลีน พิงครับยืนพิงยืนพิงโอเคนี่ก็ได้นะครับ โอเคนี่ก็ได้อยู่นะครับนะฮะมีการยืนสูบบุหรี่อย่างนี้ด้วยนะเท่จัดนะครับ ก็ลองต้องไปหาตำแหน่งดูนะครับก็เหมือนมันช่วยเล่นแบบ roleplay มากขึ้นนะครับก็ลองเอาไปใช้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองมาดูข้างในดูอีกซิว่าจะทำได้หรือเปล่า ตรงไหนมี NPC น่าจะทำได้นะครับมี NPC ที่แบบอ้าวตัวนี้ทำไม่ได้หรอฟังคำพูดแล้วกัน <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ finger โอ้โหนี่เล่นไอ แทงนิ้ว ไม่เอาดิไม่เอา กูเล่นกาก ออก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  โอ้ สงสัยต้องไปปรับภาพใหม่เลยนะครับรู้สึกว่าจะหน่วงๆนิดๆนะครับ โอเคมีตรงไหนอีกมั่งอะ อยากลองดูว่ะ โอเคเดี๋ยวลองออกไปข้างนอกดูนะครับว่าจะมีอะไรอีก เดินไปเดินไปเดินไป โอ้โหหน่วงๆนิดนึงนะครับไม่นิดหรอกมั้งไม่รู้ในคลิปมันจะหน่วงหรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าหน่วงนี่ก็โอเคเลยนะเฮ้ยไม่โอเคดีบ้า ลองมาดูครับว่าตรงไหนมีอีก ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะทำได้หรือเปล่านะ ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ โอเคตรงนี้ทำได้ตรงนี้ทำได้เห็นไหมมันจะทำได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็ทำได้นะครับ เป็นเหมือนการแบบดูแกะนะครับแบบโอ้ผลงานฉันดูดีจริงๆเลยเฮ้อ <laughs> ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปดูวิธีลงกันเลยครับผมโอเคครับผมมาอยู่กันในด้านหน้าดาวน์โหลดนะครับ <laughs> ก็มันมีติดปากติดอ่างนิดนึงนะครับโอเค mod มีชื่อว่า Immersive Scenario หรอ ไม่รู้ดิ <laughs> แต่ว่ามันแปลว่านี่แล้วกันครับ
Immersive Scenarios.
สถานที่ที่สมจริงนะครับแปลว่าประมาณอย่างนี้แล้วกันนะครับโอเคก็ mod จะประมาณนี้ครับก็เนี่ยดูเอาแล้วกันนะครับที่แคมป์ก็สามารถทำได้นะนี่แคมป์หรือเปล่าเนี่ยอ๋อใช่ครับไอ้นี่คือพ่อบาทหลวงนะครับ สามารถที่จะทำได้นะครับเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับสามารถนอนก็ได้นะครับ นั่งเนี่ยที่ผมทำนะครับโอเคประมาณนี้เล่นเปียโนก็ได้นะครับ นั่งนู่นนั่งนี่ก็ได้หมดเลยนะครับ โอเค นั่งพิงอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ไปหา ลองหากันดูนะครับว่าชอบเป็นยังไงนะครับ โอเคนะวิธีการลงก็ ให้ทุกคนเนี่ยทำการกดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ translate นะ translate ก็คือ ของประเทศเขานะครับ หรือว่าประเทศใครก็แล้วแต่นะครับ แต่ไม่ใช่ประเทศเราก็ <laughs> ประเทศเราก็มีนะ น่าจะมีนะ แต่ไม่น่าจะเป็น ไม่รู้เป็นวัดอะไรผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน แต่มีโอเค นะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเห็นไฟล์ LML นะครับ อย่าลืมลง mod พื้นฐานก่อนนะครับ mod พื้นฐานจะมี LML นะครับ โอเค นะครับ ลากตรงนี้ใส่ได้เลยก็เป็นอันจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ที่ผมสอนก็เผื่อบางคนไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้นะครับ ก็โอเค ประมาณนี้แหละ ก็ไปตามเล่นกันเลยนะครับ ได้ แต่วันนี้ก็ ผมอยากจะบอกนะครับ ถ้าคนดูจบมาถึงตอนนี้เนี่ยก็ผมอยากจะบอกว่าก็คือคลิป reddead Mod Red Dead คือ Mod Red Dead มันไม่ค่อยมี mod อะไรใหม่ๆ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำอะไรออกมานะ เพราะมันมีแต่ mod ที่แบบ mod แบบประสิวประสาแบบ mod มันแบบ mod มันน้อยๆอะไรผมไม่อยากทำนะ เพราะว่าแบบคนหาเฮ้ยกูรู้แล้วมึงจะทำทำไมก็ประมาณนี้แหละผมก็เลยไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่โอเคนะครับ ก็ นะครับมาทำให้หายคิดถึงกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้ววันนี้ ลาก่อนครับผมชาวมือแดงแล้วเจอกันครับผม